ผู้ใช้สมาร์ทโฟนรุ่นเริ่มต้นกำลังรอคอยอัปเดตระบบปฏิบัติการใหม่ Samsung ทำเอาแฟนๆ รุ่น Galaxy A06 และ A07 ตกใจเต้นด้วยการปล่อย One UI 8 Android 16 ให้กับรุ่นสมาร์ทโฟนราคาเบาๆนี้อย่างเป็นทางการแล้ว แต่ทำไมถึงเป็นข่าวดี ก็เพราะประเทศไทยเป็นหนึ่งในกลุ่มประเทศแรกที่ได้ลิ้มลอง Android 16 ในรุ่นเหล่านี้นั่นเอง นี่แสดงให้เห็นว่า Samsung ไม่เพียงแต่ให้ความสำคัญกับผู้ใช้รุ่นแพงๆ แต่ยังคอยดูแลผู้ใช้รุ่นราคาเบาๆ อย่างเต็มที่ด้วย และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่พลาดไปขนาดไฟล์อัปเดตที่ประมาณ 2-3 GB นี้ถือว่าใหญ่พอสมควรสำหรับรุ่นสมาร์ทโฟนราคาเบาๆ อย่าง A06 และ A07 ซึ่งแนะนำว่าควรเชื่อมต่อ Wi-Fi ก่อนทำการอัปเดตเพื่อป้องกันการใช้ข้อมูลมือถือเกินไป การปล่อยอัปเดตนี้เริ่มต้นใน 4 ประเทศคือฟิลิปปินส์ ไทย อินโดนีเซีย และมาเลเซีย ซึ่งเป็นสัญญาณที่ดีของ Samsung ที่ยังคงให้ความสำคัญกับผู้ใช้รุ่นเริ่มต้น และอาจสร้างกระแสใหม่ในการแข่งขันในตลาดสมาร์ทโฟนราคาเบาๆ แต่ที่น่าสนใจคือผู้ใช้ Galaxy A06 จะได้รับแพตช์ความปลอดภัยเดือนกันยายน 2025 ซึ่งเก่ากว่า Galaxy A07 ที่ได้รับแพตช์ใหม่กว่าเป็นเดือนตุลาคม 2025 อย่างไรก็ตาม ผู้ใช้ทั้งรุ่น A06 และ A07 สามารถเข้าไปตรวจสอบอัปเดตได้ที่การตั้งค่าการอัปเดตซอฟต์แวร์ คุณคิดว่า Samsung ทำอย่างไรกับการอัปเดตความปลอดภัยในรุ่นเหล่านี้ มีความเห็นอย่างไร อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนแสดงความคิดเห็นนะ